โอเคไหมครับ มา มานอนที่บ้านนี่มา เอาเหรอ คุยกับแม่เหรอลูก ไหนคุยสิ เอาเหรอโอ้ยง่วงก็นอนลูกเอ้ยง่วงก็นอนไม่ต้องไป นะ หิวอะลูก หิวไหม อ่ะ จะเอาอันไหนกันแน่ อ่ะ กินชามละนิดชามละหน่อย ที่มีสองชามเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามีตัวนี้ด้วย จ๊ะเอ๋ นอนบนโต๊ะเลยเหรอลูก นอนบนโต๊ะเลยเหรอลูกอืม อืม อืม ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็จะเที่ยวเก่งหน่อยบางทีเขาหายไปวันสองวันเขาก็กลับบ้าน เปียกมาเชียวเนี่ยเปียกมาเชียวลูก ส่วนมากเขาจะไปนอนข้างบ้านโน่น แมวเราแหละแต่ว่าไปนอนข้างบ้านแต่บ้านเขาก็ไม่ว่าเพราะเขาก็ชอบ ไหนตาอยู่ไหน <laughs> มีหนวดอุ้ยมันก็น่ารักเหมือนกันนะแต่เขาค่อนข้างจะแบบเป็น เป็นแมวที่แบบว่าไม่ไม่ชอบให้ให้อุ้มให้จับ เขาก็มีความน่ารักของเขาไปอีกแบบหนึ่ง กายภาพบำบัดกันไปแล้วเนาะเมื่อเช้าเนาะ เนี่ยจับไม่ได้เลยเนี่ยจับแล้วเขาก็จะเนี่ย เล็บมาแล้วเนี่ย เขาจะทำแม่ไม่ได้นะ ไม่ให้จับใช่ไหมโอเคไม่จับก็ได้ แต่ว่าก็จับตัวโยกไปโยกมาแล้วแหละเมื่อเช้านี้ เนี่ยอาหารก็อยู่ฝั่งนี้ น้ำของกิน แล้วก็นอนตรงนี้ อันนี้ก็คือ ส้วม ทุกครั้งที่เขาเขาอึก็ตักทิ้งทันทีเอามาไว้ใกล้ๆเขาสงสารเขาเพราะเขาเดินยากเนาะ นี่ ดูแลกันไปนะลูกเนาะ ดูแลกันไปนะคะ โอเค ฝนก็ตกเหมือนเดิม เดี๋ยวแม่ไปหาชงกาแฟก่อนอ่ะมาละมาละมาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จับหน่อยได้ไหมลูกหล่อน่ะ จับหน่อยได้ไหม อร่อยไหมลูก ทำไหมครับ ถ้าเขากินเสร็จนะ กินเสร็จแล้วเขาก็ไป กระโดดย้อยไปเลย แล้วก็หายไป บางทีก็หายไปทั้งวัน บางที กลางคืนเนี้ยก็แอบเข้ามานอนที่บ้าน อิสระเสรี อยากจะนอนบ้านนี้ก็นอน อยากจะนอนข้างบ้านก็ไปนอน โอเคนะ อ่ะ เซฮัลโหลสิ สวัสดีปีใหม่ครับสิ หนูชื่อกราครับ โอเคนะคะ นะคะ คนสวยของแม่ นี่แหละ เหลืออยู่แค่นี้ จะไปแล้วเหรอ เนี่ย เวลากินเสร็จแล้วเขาก็จะโดดข้ามรั้วย้อยไปเลย ที่จริงรั้วเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีนะ ที่ที่เอามีไว้เนี่ยก็มี มีไว้ป้องกันตัวนี้ กลัวเขาจะลงบันไดไปแล้วก็ขึ้นไม่ได้ เพราะเขาจะอยากจะออกไปข้างนอกเนาะ เพราะข้างนอกมีช่องให้เขาออกข้างนอก ก็เลยต้องหารั้วมากั้นตรงบันได แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวนี้หรอก กระโดดข้ามย้อยได้สบาย ทำไมลูก อยู่บ้านแต่วันนี้ไม่ต้องไปหรอกเนี่ย เปียกหมดแล้วเนี่ย เนี่ยเปียกหมดแล้วลูก ไม่ต้องไปนะ เนี่ยอยู่บ้านนอนที่บ้านอุ่นๆนะลูกนะ โอเคไหม โอเคไหมครับ มา มานอนที่บ้านนี่มา เอาเหรอ คุยกับแม่เหรอลูก ไหนคุยสิ เอาเหรอ โอ้ยง่วงก็นอนลูกเอ้ย ง่วงก็นอน ไม่ต้องไป นะ อยู่บ้านนะ ข้างนอกฝนตกนะลูก โอเคไหม นะ ได้ยินไหมเนี่ย หืม คุยด้วยเนี่ย ไม่เอาเหรอ หนูจะไปเหรอลูก หืม เหรอ <laughs> ภาษาแมว เอาเหรอ ยังไงยังไงหนูก็จะไปว่างั้น เดี๋ยวลูก แม่บอกให้นอนที่บ้านไง ฝนตกนะข้างนอก ลมก็ลม เนี่ยหนูยังเปียกอยู่เลยเนี่ย เนี่ย เปียกหมดแล้วเนี่ย ไปหาสาวๆเหรอลูกข้างนอก กินอิ่มแล้วก็นอนเถอะ นะ นะลูกนะ เฮ้ย คิดอะไรอยู่ เอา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  คลิกคลิก <laughs> คิดอะไรอยู่เนาะ หืม มอง เล็ก ว่าไงนะว่าไงนะครับ ว่าไงลูก อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง เอ้า อิ่มหรือยังลูก อิ่มแล้วก็นอนสิไม่ต้องไปข้างนอก โอเคไหม อยู่บ้านไงลูกอยู่บ้านนะครับ โอเคไหมอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านเราเนาะ อุ่นๆนอนที่โซฟาเนาะ เนาะโอเคไหม ไม่เอาเหรอ ฮะ ยังหิวเลยลูก หนูยังหิวอยู่เหรอ หล่อนะเราเนี่ย หล่อนะเราอะ ยังไงยังไงก็จะไปปะงั้น นี่ไงนี่ไงไปละ อ่ะไปจนได้ <laughs> นี่แหละคือเขา ไปจนได้เนาะลูกเนาะ อ๋อหนูก็อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านนะคะคนสวย โอเคแค่นี้แหละทุกคน